สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยฮะ ย้ายอีกแล้วครับย้ายอีกแล้วครับเจ้าก้านยาวย้ายจากบ่อหนึ่งไร่ กลับมาลอกบ่อเก่าครับ โอ้โห ตรงแถวหน้ารถหัวหน้าวายนะ มีแต่ดินทรายทั้งนั้นเลยฮะไม่ดูก่อน เนื่องจากว่า ดินได้ไหลมาครับไหลมากบบ่อเก่า ทำให้ตื้นเขิน ก็เลย ให้เจ้าก้านยาวกับทีมงานบุญรอดมาทำการลอกสระเก่าครับ ตรงนี้ลอกประมาณเมตรหนึ่งก็ ถึงดินดานแล้วนะ ถึงระดับดินเดิมแล้วครับ แต่เจ้าของบอกว่า อยากได้ลึกๆอยากได้ลึกๆก็เดี๋ยวจัดให้ฮะแต่ตอนนี้ เราต้องทำการขจัดดินเปียกๆก่อนครับนี่ มันยังเปียกอยู่ตรงนี้ แต่มันเป็นดินทรายนะที่ไหลมาจาก สวนยางด้านบนนะครับไหลมา ทับถมครับ นี่ตื้นเลย เก็บน้ำแป๊บเดียวแห้งแล้วครับนี่ดู น้ำจะทำการสูบไปในไถนานี่ ก็ไม่มีฮะนี่นาข้าวแห้งแล้งเลยไม่มีน้ำ เนื่องจากว่ามันตื้น อ่ะหัวหน้าเป็นไรหัวหน้าวาย โอ้ ไอที่มันติดไม่ใช่นะครับดินทราย มันกระตุก ทรายมันไหลมาทับถมเยอะ เดี๋ยวแตะหน่อยเดียวก็ขึ้นแล้วแน่ขึ้นแล้วฮะ หน้าดินทรายมันหนาฮะ โอ้ มดแดงเยอะจริงๆลอยเพิ่งตัดต้นไม้ไปให้ผมเมื่อเช้านี่เองเจ้าของสวนเจ้าของนาเจ้าของบ่อ เนี่ยอยู่ประมาณเมตรเดียวนะก็เจอพื้นเดิมมาแล้ว แต่ตรงเนี้ยยังหนาเลยฮะทรายที่ไหลมาฮะ เกือบ2 เมตรได้ตรงนี้ฮะ หน้าดินทรายฮะ เดี๋ยวเรา ดูก่อนครับว่า จะเอาดินข้างล่างปูทำทาง เลยไหม เพื่อจะเข้ามาเอาดิน บริเวณนี้ฮะ หรือจะปล่อยไว้ ตากแดด ให้พื้นชั้นล่างมันแห้ง แล้วค่อยมาเอารอบหลังเอาเฉพาะตรงเนินนี้ออกไปก่อน เดี๋ยวเราดูการวางแผนของอาจารย์ทุยนะ อันไหนที่ว่าทำแล้วมันคุ้ม ก็ต้องทำก็ต้องเอาแบบนั้นแหละครับ แต่ข้างล่างมันแข็งอยู่ฮะแต่มันยังชื้นอยู่ มันปกคลุมไปด้วยดินทราย ที่ชื้นอยู่เปียกอยู่ เนี่ยถ้าทิ้งไว้ประมาณสักอาทิตย์เดียวแหละผมว่าแห้งแน่นอนครับพื้นชั้นล่างเนี่ย แล้วทีเนี้ยมาเอาได้หมดเลยแล้วก็ล้วงเอาลึกๆเอาเลยฮะ ได้หมดเลยนะ เนี่ยตักไปดูเงี้ยทรายทั้งนั้นเลยนะฮะ เขาเรียกว่าทรายขี้เป็ดครับทรายขี้เป็ด เอาไปลองพื้นเทคอนกรีตนี่ อย่างสวยเลยนะ แต่ติดที่ว่ามันยังเปียกอยู่แค่นั้นเองครับมันยังอมน้ำอยู่ ตักไปนี่ อาจารย์ต้นไปแล้ว ต้องดันท้ายด้วยเปล่ามันทรายครับ เสี่ยงหน้าดูเลยนะเสี่ยงกับเพลาข้างครับถ้าติดปุ๊บนี่ต้องอยู่นิ่งๆเลย อย่าไป บืนครับ หรือว่าจะไปดิ้นมัน จุดบอดของล็อกกี้นี่คือเพลาข้างนะขาดง่ายฮะ อาจารย์ทุยก็เอาดินแห้ง โรยไปแล้ว โรยตรงที่มันยุบ บ่อเราก็ เจ้าของเขาให้ขยายมาอีกประมาณ 4-5 เมตรครับนี่ ติดกับต้นยางเลยขยายมา ถามว่ามีปลาไหลไหม ผมคิดว่าน่าจะไม่มีนะ ปลาไหลชอบอยู่กับขี้โคลนชอบอยู่กับดินเหนียว ดินทรายอย่างนี้จะมีหรือเปล่า เดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันเดี๋ยวผมบอกว่าลอกบ่อเก่านี่มีปลาไหลหรือเปล่า ตื้นนะ อ่ะถอยมาครับถอยมา โอ้มดแดงเยอะจริงๆครับวันนี้ หัวหน้าแม็กว่างอะ ว่างเฉพาะดินมันเปียกนี่แหละ เดี๋ยวดินมันหายเปียกเมื่อไหร่เจอดินแห้งเดี๋ยวก็ต้องไปขับรถไถฮะ นี่รถไถก็ จอดอยู่นี่ฮะ จอดอยู่นี่ฮะ รอดินเปียกหมดปุ๊บ ทีนี้ก็ไปขับรถไถ เดินลงมาได้สบายเลยนะ ไม่จมครับคนเดินลงมา อ้าวฝาท้ายระเบิดฝาท้ายระเบิด ไม้นี่ อาจารย์ทุยเอามาป้องกันไว้ครับ เผื่อฉุกเฉินทีแรกกลัวว่าเป็นทรายแล้วมันจะสไลด์ลงนึกว่าทรายมาทับถมอย่างหนา ก็เลยเอามาป้องกันไว้ก่อนเอาไว้ข้างๆนี่แหละ เอาทำอะไรอาจารย์ทุย จะเดินลงมาเอื้อมเอานี่เลย ดูดิเอาไม้ไปรองไว้แล้ว เอาไม้มาลองไว้แล้ว สงสัย จะเอื้อมครับ จะเดินลงมาเพื่อเอื้อมตรงนี้ฮะ กดดีแล้วนะว่าแข็งอ่ะ เดินมาแล้วฮะ ไม่ใช่เดินลงมาจมรุบเลยแหละ เอาไม้ค้ำมานะฮะนี่ อย่างน้อยก็เอื้อมมาได้อีกประมาณเมตรกว่า แต่งทางให้หกล้อถอยมา ไม่จมหรอกครับข้างล่างมันแข็งอยู่ เดี๋ยวแต่งทางรอหกล้อครับ เอ้ย จะเดินลงมาอีกเลย ข้างล่างมันแข็งครับ ไม่มีปัญหาหรอกแต่แกเอามาป้องกันไว้ก่อน เอามาค้ำแท็กไว้ก่อนครับ เอาจะเอามาลองอีกชั้นหนึ่งฮะ อีกอันหนึ่ง จะขึ้นไปเหยียบไม้แล้วนะ กดก่อนครับกดค้ำแล้วเดินขึ้นมา มาดูมุมสูงมั้งครับมาดูมุมสูงครับนี่ อยู่ข้างล่างไม่ไหวมดแดงเยอะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าหัวหน้าวายจะออกตัวไปได้ไหม จะติดสายไหมกระตุกไหม อ้าวเอาไม้อะไรมาอยู่ในนี้ สงสัยไหลลงมาทับถมไว้ มุงกีนี่น่าจะเป็นมุงกีสุดท้ายแล้วนะ อ่ะดันท้ายช่วยหน่อย ไปได้ครับถ้าดันช่วยนะ เริ่มเป็นร่องลึกแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ